เก็บไว้มันต้องการว่าอะไร ถ้ายังตัวอิดแมว
ไม่เห็นเขาถามว่าเต้นไม่สบายเลย
มัน นอนโรงพยาบาลเท่คืน
เออ เราอยู่โรงพยาบาลด้วยนะ
โรงพยาบาลเท่คืน อะไรทำตรงนั้นตรงการเรื่องห้าได้ตังพิน
ครับ
บ้านเขา
เป็นบ้านเก่านะ
มัน ดูไอ้ไปเล่นว่าเขาควันไม่ไพ่ ซามาตานี่ไม่รู้ว่าเขาควันนะเขาไม่จับคลาจะเลยว่าหรือ
เออ
เราไม่บายเราไม่ได้มาตั้ง
เจออีกแล้วครับท่านสังกะสี เจออีกแล้วครับท่านสังกะสี